สู้กันในเกมกีฬาครับเดินเข้าหานะครับมีอัดฉีดให้กับเกาะเต่าครับ 100,000 บาทครับ
เอาละครับลุยต่อครับเกาะเต่ามาแล้วครับ มาต้องขนาดนี้ครับ ยกนี้ยก3ยก4ยก5นะครับเดือดแน่นอนครับติดตามเลยครับ
ขยับไปครับต้นยก3ครับเกาะเต่าครับเริ่มมีต่อยลำตัวครับเตะขวาครับล็อกล่างซ้ายครับหมัด 1-2 ครับยกคีรีขึ้นมาตัดของหมัดซ้ายของเกาะเต่าครับพยายามดักศอกโดนหมัดขวาครับ
โอ้โห
หมัดซ้ายตรงครับขวาซ้ายขวาครับ
มาเป็นชุดเลยครับหยกคีรียังนิ่งอยู่ครับนิ่งนิ่งนิ่งเกินไปหรือเปล่านิ่งเกินไปหรือเปล่าครับติดอยู่ที่มุมครับเกาะเต่าถล่มเป็นชุดเอา
ฮุกขวาไม่โดนขยับเข้าไปครับมาแล้วครับให้ชิงขึ้นมาล็อกลงน้ำเงินมาคืนครับหยกคีรีของมันโดนกันได้ครับหมัดซ้าย ตัดขวาลำตัวครับหยกคีรีโดนศอกโดนมาด้านซ้ายครับ
เอาละครับเป็นจังหวะแล้วแข้งขวาครับมีแข้งขวาสู้กับหมัดของเกาะเต่าครับนี่ครับขายาวๆของหยกคีรีเอาละครับเกาะเต่าต้อนขึ้นมุมแล้วถล่มด้วยหมัดแข้งขวาที่ฟันครับหยกคีรีครับ เบียดเข้าไปเบียดเข้าไปครับแล้วก็สับล่างครับเจอหมัดสวนขึ้นมาครับยอมได้ยังไงล่ะ
ขยับไปครับขยับเข้าไปครับเกาะเต่าครับตัดซ้ายลำตัวครับถูมาอยู่เหลี่ยมนอกครับหยกคีรีครับแม่อยู่มุมอ่างมุมสามเหลี่ยมมาเตะขวาครับหยกคีรีครับเกาะเต่าขยับเข้าไปไม่นิดชิดหน่อยไม่นิดชิดหน่อยแล้วเตะโต้ขวาคืน
โอ้โหโต้ทุกดอกทุกเม็ดเหมือนกันครับทางด้านหยกคีรีครับเกาะเต่าเข้าไปพยายามจะตัดลำตัวครับ เจอเข่าของหยกคีรีครับแม่วันนี้มาเล่นฝีมือเลยครับไม่ได้กลัวหมัดของเกาะเต่าเลยนะครับเจอหมัดของเกาะเต่าขวาขึ้นมาครับ
เตะขวานะครับหยกคีรีครับเกาะเต่าเตะซ้ายต่อยซ้ายต่อยซ้ายมาต่อยขวาคืนครับหยกคีรีครับในยังไม่ตีกันนะครับแยกออกมาครับอารันลูกกลางแยกออกมา นี่ครับทีมงานทีมมวยไทยครับคุณนกน้อยแล้วก็เจ๊นุ่มนิ่มหมัดขวาของหยกคีรีครับเดินเข้าหาบ้างครับหยกคีรีมันจะไปยากอะไรครับเตะขวาครับ
แข้งขวามาสับล่างคืนครับไม่ถอยแล้วครับตอนนี้หยกคีรีปักหลักสู้เลยครับโอ้โหแข้งขวาหนักๆสับเข้าไป ลุยต่อครับเกาะเต่า พยายามจะสับล่างครับเจอเข่าของหยกคีรีครับโอ้โหกระทุ้งแหลมๆเลยครับ
เอาละครับเดินเข้าหาต่อนะครับเตะขวาครับหยกคีรีครับพยายามเตะบริเวณช่องแขนของเกาะเต่าครับเตะขวาไปทีหนึ่งครับ เกาะเต่าครับยิ่งโดนยิ่งเดินครับขยับเข้าไปครับขยับเข้าไปครับ ไม่สู้ก็ไม่มีผู้ชนะครับต่อยซ้ายโดนแข้งขวาโดนต่อยซ้ายคืนครับทางด้านของหยกคีรี
ก็พยายามจะเน้นด้วยหมัดนะครับทางด้านเกาะเต่าครับเอาละครับลุยต่อพยายามออกเป็นชุดแข้งนี้ยกลุกไม่ลงโทษครับ
จังหวะมันเสียไปนะครับโดนแข้งขวาครับหยกคีรีครับ เกาะเต่าโดนศอกขวาครับแล้วก็ลงเลยครับโอ้โห สุดท้ายกรรมการอรันลูกบางนับครับพยายามจะลุกขึ้นมาแล้วก็โดยจบที่ยกนี้เลยครับ ยกที่ ยก3ครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห หงายท้องพลังงานไปอีกคนนะครับวันนี้นี่มาเฮี้ยนจัดเลยครับ3คู่ในการถ่ายทอดสดนะดู4U หมายเลข24 3น็อกไปเลย
โอ้โหอะไรจะเฮี้ยนขนาดนั้นครับนี่ฮะคือรอจังหวะฟันมาแล้วหลายครั้งนะครับทางด้านโยคี